สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงการทำงานที่ใช้เวลานานๆนะครับ ก็มาดูหน้าจอ UI นะครับ มี text view ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีปุ่ม 1 ปุ่มนะครับ คราวนี้เราก็จะเขียนโค้ดว่าถ้าเกิดว่าคลิกที่ปุ่มนี้แล้วเนี่ย ก็จะรันโค้ดที่ใช้เวลานานๆนะครับ ก็สร้าง event handler รอไว้แล้วนะครับ ก็ใช้ loop นะครับ วน loop ไปนะครับสัก loop นอกก็สัก100รอบนะครับ loop ในก็ วนอีกนะครับ100 ล้านรอบนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้แต่ละรอบเนี่ยเราก็จะมีการแสดงค่า i ด้วยนะครับ ก็ใช้ แสดงผลใน text view นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ดูว่าวนคือสมมติว่าทำ loop ในเสร็จนะครับ100 ล้านรอบเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับแสดง progress นะครับ ว่าตอนนี้เสร็จไป ผมเป็นเปอร์เซ็นต์กันนะครับ ครับ 1%อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็สั่งรันนะครับ ครับก็มาดูตรงนี้ครับ กด คลิกนะครับ เราคาดหวังว่ามันก็คงจะแสดงตัวเลขนะครับ1ถึง100นะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มาดูผลการทำงานกันนะครับ คลิกปุ๊บ ตัวเลขไม่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนทีละตอนจบเลยนะเป็น100เลยนะครับ ก็ คิดภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าในลูปนี้ ใช้เวลานานขึ้นนะครับคือตอนนี้คือเราไม่เห็น progress ของมันถูกไหมครับ ว่ามันวิ่งไปเป็นยังไงบ้างนะครับตอนถ้าเกิดลูปนี้ใช้เวลานานขึ้น เช่นจาก100 ล้านเนี่ยเป็นพันล้านนะครับ user ก็จะเห็น ก็จะรอนะครับ ก็จะงงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรอัปเดตที่หน้าจอเลยนะครับ ก็จะ ทำให้ รู้สึกว่า แอปอาจจะมีปัญหาหรือว่าไม่รู้ว่าต้องรอต่อไปอีกนานเท่าไหร่นะครับ ก็ วิธีแก้นะครับ ปัญหานี้นะครับ ก็ใช้คลาสตัวหนึ่งเข้ามาช่วยนะครับ ที่ชื่อว่า AsyncTask นะครับ ครับก็ ก็จะเอาโค้ดที่ใช้เวลานานๆตรงนี้นะครับ ไปใส่ในคลาสตัวนั้นนะครับคลาสที่ชื่อว่า AsyncTask นะครับ ผมก็ตั้งคลาสรอไว้นะครับ ชื่อว่า my async task นะครับ ซึ่งสืบทอดมาจาก async task นะครับ อันนี้คลาสเนี่ยนะครับ เป็น generic นะครับ รับพารามิเตอร์เป็นชื่อคลาสมี 3 ตัวนะครับ มีพารามิเตอร์ตัวแรกคือพารามิเตอร์ที่ส่งเข้าไปนะครับ ให้กับคลาสนี้ตอน execute นะครับ อันที่ 2 คือ progress นะครับ ว่าจะรายงาน progress เป็นอย่างไรนะครับ ด้วยคลาสแบบไหน ถ้าเกิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะ return ค่ากลับเป็น double อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สุดท้ายก็คือ result นะครับ ก็บอกว่าเสร็จแล้วเนี่ยส่งค่าอะไรกลับมานะครับ เป็น int double เป็น string อะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะในที่นี้นะครับ เราต้องคำนวณเลขใช่ไหมครับ เราจะส่งพารามิเตอร์เป็นจำนวนรอบก็ได้นะครับ แล้วก็จำนวนรอบก็เป็น integer นะครับ แล้วก็ progress อาจจะเป็นเนี่ยเขียนเลยนะครับ ส่งจำนวนรอบไปนะครับ ค่า i ตอนนี้คือเช่นบอกว่าจำนวนรอบในหน่วยร้อยล้านแล้วกันนะครับ ก็เช็คในค่า i เป็น100นะครับ ก็ส่งไปนะครับ integer แล้วก็ progress อาจจะรายงานเป็น double นะครับ แล้วก็ตอนจบก็อาจจะส่งค่าเป็น string มานะว่าเสร็จแล้ว done อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคครับ ก็มี error นะครับ เพราะว่าต้อง override method นะครับกด Ctrl O ดูนะครับ ก็มีอยู่หลักๆคือที่ต้อง override จริงคือมีตัวนี้นะครับ do in background นะครับ ก็คือเป็นโค้ดที่ใช้เวลานานๆในการประมวลผลนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็ได้นะครับ อาจจะ override ตัว on progress update นะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีการ progress ไป 1% 2% อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้ไปแสดงผลนะครับ โค้ดในส่วนนี้ก็จะหา view นะครับใน activity นะครับ แล้วก็มีการแสดงผลที่ view ตัวนั้นนะครับ สุดท้ายนะครับ on post execute นะครับ ก็คือว่าเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดว่ากระบวนการที่ใช้เวลานานๆในนี้นะครับทำงานเสร็จแล้วเนี่ย ให้ทำอะไรนะครับ ส่ง result ไปอะไรยังไงนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อ override ตัวแรกไปก่อนนะครับ do in background ไปก่อนนะครับ ก็เป็นโค้ดที่ใช้เวลานานๆในการประมวลผลนะครับ ก็คือโค้ดส่วนนี้นั่นเองนะครับ อันนี้มีข้อแม้นิดนึงครับว่าโค้ดอันนี้นะครับ อันนี้ผมก๊อปตัวนี้มาด้วยดีกว่านะ โอเค ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับก็มีข้อแม้นิดนึงครับว่า โค้ดที่อยู่ใน do in background เนี่ยใช้เวลานานนะในการประมวลผลเนี่ยเขาจะไม่ให้ใส่โค้ดที่เกี่ยวข้องกับ UI เข้าไปข้างในนะครับ อัปเดต UI เข้าไปข้างในในบริเวณนี้นะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวผม paste ที่นะครับที่อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ อันนี้เป็นการรายงาน progress นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้นะครับเป็นเรื่องของการรายงานตัว progress นะครับ ผมก็จะ ย้ายไปนะครับ ไปใส่ในนี้แทนครับ ไปใส่ใน อีก method หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า on progress update นะครับ ก็จะย้ายโค้ดตรงนี้ไปนะครับ ใส่ในนี้นะครับ อันนี้ เอาใหม่นะครับ ตัวนี้นะฮะรับพารามิเตอร์มาถูกไหมโทษทีฮะตัวนี้รับพารามิเตอร์เป็น integer มานะสังเกตท้ายจะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ท้ายของพารามิเตอร์นะครับ ส่งเข้าไป ประมวลผลนะครับ ส่วนในการ แสดง progress นะครับ เป็น double นะครับ ก็จะมีท้ายตรงนี้เหมือนกันนะครับ สองท้ายนี้นะครับเป็นเหมือนกัน นะครับ ก็ ใช้คำสั่ง อันนี้นะครับ เอาพารามิเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับ สมมติว่าผมก็จะ รับมาแล้วกันนะครับว่า int n เท่ากับ integer ที่0นะครับ เป็น พารามิเตอร์ตัวแรกนะครับ แล้ววนลูปไป n รอบนะครับใช้เป็น constant ได้เป็น constant ดีกว่านะครับ final int n ประมาณนี้นะครับ ครับ ตัวนี้คือพารามิเตอร์นะที่ส่งเข้ามาเพื่อที่ให้ มา AsyncTask เนี่ยประมวลผลนะครับ โอเค กลับมาที่ตรงนี้ต่อนะครับ พอเราทำงานถึงจุดหนึ่งนะครับ เราต้องการที่จะแสดง progress ใช่ไหมครับ เราก็ต้องการที่จะเรียกคำสั่งตรงนี้นะครับ ก็ใช้คำสั่งนี้ครับ publish progress นะครับ ก็ตัวตรงมาครับ ก็อาจจะเอาค่า i แสดงผลเลยก็ได้นะครับ ที่นี้นะครับ เพื่อความง่ายนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ไม่สามารถที่จะแปลง int ได้นะครับ ก็ cast ใหม่ก็ได้นะครับ ครับ เพราะว่าต้องการรายงาน progress เป็น double นะครับ กลับมาที่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ set text ตรงนี้นะครับ ก็ value 0นะครับ ครับแสดง progress นะครับ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับ เราย้ายโค้ดไปถูกไหมครับ บริเวณนี้นะครับย้ายโค้ดไปละนะครับ ที่เคยเขียนไว้ในคลิกก็ถูกย้ายมาให้อยู่ใน AsyncTask นะครับ ครับคราวนี้จะเรียกนะครับเรียกโค้ดนะครับ เวลากดคลิกเนี่ยนะครับ ต้องการทำงานที่ใช้เวลานานๆนะครับ ก็ใช้คำสั่งนี้ครับ new my async task นะครับ dot execute นะครับ พร้อมกับส่งกันตัวนี้นะครับ execute เนี่ยนะครับ ก็จะรับ parameter เป็น integer นะครับ เพราะว่าเราประกาศตรงนี้เป็น integer ไว้นะครับ บริเวณนี้นะครับต้องส่งให้ตรงท้ายด้วยนะครับ ก็บอกว่าจะวนกี่รอบนะครับนี้บอกว่าวน100รอบนะครับผมเปลี่ยน200ก็ได้นะครับ ลองดูว่าเป็นไงนะครับ ก็เลข200เนี่ยก็ถูกส่งไปนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ integer เบอร์0น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวลองสั่งรันดูนะครับ ซูม ดูนะครับ ก็จะมีการวิ่งนะครับ ไป200รอบนะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ publish progress ไปนะครับ พอถึง200ปุ๊บก็จะเลิกนะครับ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ อีก method หนึ่งที่ยังไม่พูดถึงนะครับ คืออันนี้พูดไปแล้วถูกไหม integer คือ parameter นะครับ แล้วรายงาน progress เป็น double นะครับ สุดท้ายนะครับ เมื่อจบแล้วเนี่ยก็จะรายงานผลเป็น string นะครับ เดี๋ยวนะ execute จะดูว่าจำชื่อ method ไม่ได้นะครับ จะดูว่า เขา ใช้ คำสั่ง method อะไรนะในการที่จะรับผลมานะครับ get ได้ไหม ถ้าอยากจะรู้นะครับว่าใช้ get ไหมนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะครับ เป็น string buffer ชื่อแปลกๆหน่อยนะครับ ดูว่าตัวนี้ dot นี้มันเป็นอะไรโอเคครับ ก็คงใช้คำสั่ง get นะครับ เพราะว่าชื่อ method นี้ก็ชื่อของ return type เนี่ยเปลี่ยนตามที่ประกาศไว้ในนี้นะครับ ก็ใช้คำสั่ง get มาได้ ผมกลับเป็นตัวเดิมก่อนดีกว่านะครับ เป็น string ธรรมดานะครับ ครับ อันนี้ให้ return done แล้วกันนะครับ ผมว่าเสร็จแล้วให้พิมพ์ว่า done นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ log มาดูนะครับ มี interrupt exception อะไรไม่แน่ใจนะครับ ผมขอโทษนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆไม่น่าจะใช้งาน ไม่น่าจะเจอตรงนี้ขึ้นมานะ ไม่น่าจะเจอ unhandled exception นะครับ ครับ ไม่ครับ เราไม่ใส่อย่างนี้ครับ เราต้อง override method ครับ on post execute นะครับ ทำไมครับ undo นะขอโทษด้วยนะครับ ย้อนย้อนย้อนนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้คือเขียนเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้ผมบอกว่าให้ return done ละนะครับ เพราะว่ามันจะตรงกับท้ายตรงนี้ครับ ท้ายที่บอกว่าจะ return เป็นอะไรนะครับ string done ตรงนี้นะครับ นะครับสามตัวนี้คือต้องสอดคล้องกันนะครับ ถ้าถามว่าใครจะรับ done ไปนะครับ ก็ต้องเป็นตัวนี้ครับ method นี้นะครับ on post execute นะครับ ผม override นะครับ ตัวนี้นะครับ on post execute นะครับ ก็อาจจะเอาผลไปโชว์ที่ text view เหมือนเดิมก็ได้นะครับนะครับ ก็เป็น s นะครับ ประมาณนี้ s แล้วก็มีกลายเป็น string แล้วนะครับ มันก็คร่าวๆคือ done ตรงนี้ก็จะส่งมาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแสดงผลที่ text view นะครับ สั่งรันนะครับ โอเคครับ ก็คาดหวังว่าพอวิ่งเสร็จนะครับ ถึง 200 แล้วต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า done นะครับ ครับ ก็ตามนั้นนะครับ